สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ
อ่อมเห็ดนะคะ อ่อมเห็ดน้อยบ้านเรา
อ่อมเห็ดน้อยค่ะ
เริ่มจาก ตำ
แล้วก็จะมาใส่
ส่วนผสมเครื่องอ่อมมีพริกกระเทียม
ส่วนผสม
ตะไคร้
ตะไคร้หอมแดง กระเทียม พริก โขลกให้เข้ากันค่ะ โขลก โขลกให้ละเอียด โขลกไปเรื่อยๆจน ละเอียดพอประมาณ เมื่อเสร็จแล้ว ตักใส่หม้อ นำส่วนผสมเข้ากันใส่ในหม้อ
เดี๋ยวตักใส่หม้อค่ะ ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้าไปนิดนึง
น้ำปลา
ใส่น้ำปลา แล้วก็
ผงชูรส
ใส่ผงชูรสตามชอบ ใส่มากอร่อยมาก ใส่น้อย ไม่อร่อย
ตั้งไฟ
ปิดแก๊สตั้งไฟ
เราจะไม่ใส่น้ำนะคะเพราะว่าเห็ดในเห็ดมีน้ำอยู่แล้ว
ไม่ต้องใส่ น้ำนะคะ เพราะว่า
สักหน่อย
น้ำใน
น้ำมันก็จะออกนะ
ในตัวเห็ดตอนที่ล้างเห็ดมันจะมีน้ำซึมอยู่ในตัวเห็ดอยู่แล้ว เราไม่ต้องใส่น้ำนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ให้ใช้ไฟประมาณปานกลางนะคะ แล้วก็ ตั้งตั้งไฟไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ น้ำจะออกมา น้ำเห็ดจะออกมา ก็ รอ สักครู่ เห็ดก็จะน้ำเห็ดก็จะออกมา ความร้อน จากหม้อ ทำให้น้ำออกมาจากตัวเห็ด นะคะ ก็จะประมาณนี้น้ำออกมาแล้วค่ะ ออกมา
น้ำเริ่มจะออกมาแล้ว
พอประมาณ
โอ้ยอัดวิดีโออยู่อย่าเพิ่งมาพูด
น้ำออกมาแล้ว ความร้อนทำให้น้ำออกมาจากตัว เห็ด <coughs> หลังจากนั้นเราก็เตรียมใส่ผักใบแมงลัก
ใส่ใบแมงลักไปนะคะ
หรือ ผักอีตู่บ้านเรานะคะ ภาษาอีสานเรียกผักอีตู่ค่ะ ใส่ก็ประมาณนี้แหละค่ะ รอให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ เห็ดนี้มันจะไม่สุกยากนะคะ สุกง่ายเห็ด จะสุกง่ายไม่สุกยาก ใช้เวลาไม่นานค่ะ แป๊บเดียว ประมาณนี้
ปิดฝาสักเล็กน้อย
แล้วก็ปิดฝาไว้สักเล็กน้อยค่ะ
รอดู ในวันที่ฝนตกค่ะ
ในวันที่ฝนตกอากาศดีวันนี้ เห็ดก็จะออกตอนเช้า มีคนไปเก็บเห็ดมาชิมรสค่ะ
ชิม
อร่อยนัวแซ่บเวอร์ อาหารบ้านๆค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆหรือข้าวสวยก็อร่อยนะคะ เมนูทานง่ายค่ะ ทำไม่เผ็ดค่ะวันนี้ ทำใส่อาหารเพลไปให้พระที่วัดด้วยค่ะ
โอเค สุกแล้วจ้า
เสร็จแล้ว
อร่อยมาก
น่าทานไหมคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ